สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห ไม่ต้องเดาเลยนะครับว่าเรากำลังเล่นเกมอะไรอยู่ เกม BEN สิบ Up to Speed นั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะทุกคน แล้วเราก็แอบเล่นไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ เก้า ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เลเวล สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้โห ด่านนี้เยอะมากๆเลย แล้วก็มีตัวละครที่เราปลดล็อกมานะครับ มี สาม ตัวนี้นะครับที่เรามีเตรียมออกจากรถได้ นี่ครับเขาให้เลือกตัวช่วยนะครับ เป็น speed boost Amethyst recharge นะครับ จะเร็วขึ้นนะครับ นี่เราก็จะเปลี่ยนร่างได้ไวขึ้นนั่นเอง มาแล้วเปลี่ยนเป็นตัวไฟเราปาไปเลยเป็นยังไงล่ะ ดีแน่ต่อยฟืบเก็บเหรียญลบกล่องนี่ครับสบายสบายนะครับ เป็นแนว run นะครับปืบปืบอ่ะข้างหน้ามา เตรียมปล่อยไฟอุ้ยแปลงร่างไม่ได้ ถ้าแปลงร่างได้นะครับ จะปีนหน้าผาได้นะครับ อีกตัวหนึ่งโอ้ไม่กลับร่างเดิมแล้ว แต่เราก็สู้ศัตรูได้อยู่ดี ปกป้องกอบกู้โลกนี้ไว้มาอ่ะนี่แปลงร่างได้แล้ว เดี๋ยวเออรอจังหวะก่อนฟืบอ่ะข้างหน้านั่นไงฟืบฟืบเอ้าเรายังไม่มีตัวสีแดงนี่นาโหยังยังใช้ไม่ได้นะครับโอเค ขึ้นตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อนๆสะสมไปทีละนิดโอ้ยอุ้ยเกือบเกือบยังได้อยู่ มีอยู่สามตัวเองนะทุกคนมาไปกันต่อข้างหน้าอะไรอ่ะฮึบกระโดดปึ๊บโอเค กระโดดผ่านอยู่ปึ๊บกิ้งปึ๊บสไลด์อุ้ยเจอสัตว์ประหลาดข้างหน้ามาเลยปึ๊บมาเอาอีกตัวปึ๊บอ่ะจังหวะนี้ขอแปลงร่างก่อนปึ๊บกระโดดเลยหมุนติ้ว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 โอ้ไม่รู้จัดการยังไงนะครับไม่มีสัตว์ประหลาดเลยข้างหน้าแต่ไม่เป็นไรกระโดดจำกระโดดอย่าตกหน้าผาก็พอปึ๊บหลบหิน รถมารับแล้วจ้ากลับบ้านได้มามีแม่เหล็กแล้วครับดูดเข้ามาเลยปึ๊บนี่ดูโอ้โหสบายสบายนะครับนี่แหละชนมาเอาอีกปึ๊บชนเจอได้นะครับตรงนี้ปึ๊บโอ้มีสองตัวเปลี่ยนเป็นไฟป้าบ ป้าบยังไงล่ะ ปล่อยไฟไปดิ ฮึด ตีชนตีเป็นยังไงล่ะเอาข้างหน้าเป็นตัวไฟพอดีกองเพลิงนี้เข้าได้นะครับเห็นไหมล่ะฮึดจืดหลบได้เอาเอาลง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 เอ้ยดีฮึบยังได้อยู่นะครับพยุงตัวถ้าอยู่กับล่างแล้ว สะสมออมิทิสก่อนดีมาฮึบชนฮึบล่างล่างขอล่างคืนมาแล้วกิ้งเลย ปึ๊บกระโดดดีกิ้งชนปึ๊บชน ฮึดชนนี่ยังชนได้อยู่โอ้ยล่างล่างจะคืนแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราต้องใช้ diamond นี่นาแต่ว่าไม่มีนะครับไม่เป็นไรตอนนี้มันยังไม่เต็มนะครับออมิทิสอ้าวเต็มแล้วนะครับอดเลย <laughs> ปึ๊บสไลด์สไลด์โชว์ไปหนึ่งทีสไลด์เปลี่ยนร่างโชว์โอ้เจ้าโรบอกโดนนี่แน่ฮึดจึ๊บจึ๊บ combo เอากระโดดข้ามไปเลยเหรอเราสามารถจะปล่อยไฟได้ปะแบบกลางอากาศอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ปึ๊บปล่อยไฟตีเออปล่อยไม่ได้เหรอได้แต่ต่อยนะครับเฮ้ยแต่มันบินได้นี่ไงเอา <laughs> บินได้ บินได้ว่าเดี๋ยวทำให้ดูนะ ดีมันบินโอ้โหบินได้สองขั้นดี อ๋อมันเป็นการจ้ำสองขั้นนะครับไม่ใช่บินปึ๊บอ่ะโอเครู้แล้วเมื่อกี้นึกว่าบินนะครับนี่แด้ต่อยไปก่อนหนึ่งที ปึ๊บสไลด์ปล่อยไฟได้ไหมเฮ้ยจุบเฮ้ยปล่อยได้ นี่ไงเอาเอาหลบก่อนหลบก่อนรอเป็นร่างเอเลี่ยนปึ๊บสไลด์เอาสไลด์สไลด์ เอาเอา <laughs> ทำไมตกแบบ กระโดดต่อยดีมาเจออีกตัวกระโดดต่อยปึ๊บแปลงร่างเป็นไฟปล่อยไฟไปเลย ดี ปึ๊บไปทางขวาดีกว่าอ่าเผื่อเหรียญจะเยอะนะครับโอ้ทางซ้ายมีสัตว์ประหลาดอดเลยไม่เป็นไรแต่ว่าข้างล่างแปลงร่างขึ้นโอ้ขึ้นหน้าผาได้นะครับจืบมาเก็บออมิทิสก่อนปึ๊บเหยียบซะปึ๊บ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 แล้วก็กิ้งชนนี่ดากิ้งชนข้างหน้าต่อนะครับมาแบบเฉียงปึ๊บเป็นยังไงล่ะเตรียมกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บจึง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 ซ้ายสไลด์ได้นะครับนี่สไลด์สไลด์ข้างหน้าใช้อะไรอ่ะอันเนี้ย ไฟเหรอ ปึ๊บเอา <laughs> ทำไมไฟไม่ได้โอ้ด่านนี้มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่เราต้องหลบเหรอเนี่ย ปึ๊บอ๋อ หลบ skill นะครับแล้วก็โจมตีมาข้างหน้า ปึ๊บวิหลบนี่แล้วก็โจมตีโอ้สัตว์ประหลาดพัฒนานะครับ อ่ะเราก็จะไม่ยอมยิงมายิงกลับไม่โกงอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบนี่เอาไป เอาไปเลยปล่อยไฟคืนนะครับดีหลบได้แล้วก็ตีเอาคืนไป ไม่โกงนี่แน่แล้วก็เตรียมหลบแล้วก็เอาไป ฟึบปล่อยไฟชึบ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 หลบก่อนจึงจึงจึงโอ้โหผิวไปนะอุ้ยข้างหน้าเฮ้ยหลบ ไม่ขนามือฉันหรอกดีแด ปึ๊บแล้วก็แปลงร่างไต่ขึ้นได้แล้วเย่ ดีแดโอ้มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้เกือบไปแล้วมาแล้วรถเย่ เพื่อนๆคือเล่นมาตั้งนานนะครับเพิ่งรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวละครเอเลี่ยนได้นะครับอย่างแบบนี้นะครับเขาแนะนำให้เป็นสามตัวนี้นะครับอ่าเป็น Diamond ตัวจอมกำลังนะครับ Grey Matter นะครับมาแล้วอย่างนี้สนุกกว่าเดิมปึ๊บอ่ะ booster อันนี้ recharge ให้มันไวขึ้นนะครับฟืบเก็บเหรียญจึงจึงฮึดมาเลยตอนแรกยังไม่เปลี่ยนร่างใช่ไหมโอเคเราเก็บไว้ก่อนนะครับปึ๊บเดี๋ยว recharge โอเมทิกไม่ทันปึ๊บอุ้ยอันนี้เลยมะ ปึ๊บมาเลยโม เป็นไงล่ะตืดตืดมาสิมาสิมาสิ ดีมาถึงใช้เลยไปยังไงล่ะแข็งแกร่งไหมล่ะฉันมีต้องสี่แขนนะปึ๊บสไลด์โอ้ยชิงโดน นี่แดเอาไปเลยจอมกำลังมานะครับแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดอะฮักหรือเปล่า <laughs> ยังไม่เคยเอามาดวลกันนะครับเฮ้ยข้างหน้ามีให้แปลงร่างแล้วเตรียมตัวฉันขอแปลงร่างก่อนปึ๊บโอ้โหมุดแบบว่าลงมาใต้ดินนะครับแล้วก็เก็บเหรียญแบบฟรีๆโอ้สบายมาก นี่ครับจึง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 มุดใต้ดินได้นะครับตัวนี้แล้วก็เข้าเส้นชัยมาเลยปึ๊บข้างหน้าเป็นสะพานข้ามนะครับอุ้ยเจอศัตรูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> มามันปล่อยพลังมาใช่ไหมงั้นเราแปลงร่างก่อนปึ๊บแล้วก็พุ่งปึ๊บดีอย่างนี้ใช่ไหมดีแน่ปึ๊บเลี้ยวขวาหลบหินก่อนอันนี้ชนหินไม่ได้นะครับตายเลยเดี๋ยวทางข้างหน้าฉันขอจะปีนขึ้น ฉันจะปีนขึ้นโอ้ปีนไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วจะต่อตอปิโด ไม่เป็นไร จัดการตัวนี้ไปก่อนดีแด ข้างล่างสองตัวปึ๊บแล้วก็กระโดดปึ๊บแล้วก็ลงข้างล่างตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยนอกจากมุดดิน อ๋อเอาถึงรถแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้แล้วมาแล้วด่านเลเวลสามสิบอุ้ย บอสเหรอ ว้าโอ้ยปล่อยพายุมา เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่พายุเหรอหิน เดี๋ยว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 เราต้องหลบใช่ไหมปึ๊บปึ๊บหลบหลบ มันปล่อยอะไรลงมาเนี่ยฮึดหลบก่อนชึบ เราต้องทำไงเนี่ยฮึบฮึบดูตามเงานะครับ นี่ครับทริคนะครับคือดูเงาของมันว่ามันบินไปตรงไหนตอนนี้ มันโผล่ออกมาแล้วหลบหลบหลบมาสิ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 เฮ้ยเฮ้ยมันให้ขึ้นไปเหรอได้เลยฉันขอเข้าไปหน่อยมาแล้ววืบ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 กดสวิตช์ ชืบ นี่ครับกดสวิตช์ได้หนึ่งเฮ้ยอุ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยหลบก่อน นี่เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวเราแปลงร่างเลยดีกว่า โจมตีมันปึ๊บเฮ้ยหลบนี่หลบได้เป็นยังไงล่ะเอาเป็นนี่ละกัน ปืดดีกิ้งชนกิ้งชนปืดอืดอืดดีลอยลอยแล้วก็ชนลอยชนปืบ ลอยแล้วก็ชนดี โอ้โหเป็นไงล่ะอ่ะเดี๋ยวเรากิ้งขึ้นไปเลยดีกว่า ไปเลย ผมมาแล้วดีเอา <laughs> อ๋อเมื่อกี้เราตรงกลางไปใช่ไหมเราต้องเหยียบอ่ะทางซ้ายต่อไปทางขวานะทุกคนช่วยกันจำนะขวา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 ซ้ายตลอดซ้ายตลอดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ เผลอไปดูเงามันเฮ้ยจึ๊บอ่ะหลบไว้ก่อนมา เฮ้ยเฮ้ยขวา ยังได้อยู่ โอเคน่าจะรอดแล้วโอ้เอเลี่ยนเราต้องทำงานนะเฮ้ยจัดการมันนี่แด เฮ้ยเฮ้ยลอยลอยเออนั่นแหละดีไปเลยพุ่งไปเลยวืบเอา ร่างเดิมอะเอ้ยขวาขวาขวาทางขวาทางขวาแล้วก็กดปุ่มสวิตช์เรียบร้อยระเบิดหรือเปล่าเออโดดอตอตอไม่ไหวแล้วเจ้าต่อตอปิโดเก่งมากเลยโอ้ไปยังไงล่ะฮ่าฮ่าโอ้สักพักเราแพ้นะครับ <laughs> เย้ได้รับชัยชนะแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับมีด่านใหม่โผล่ขึ้นมาสัตว์ประหลาดเจ้าหมี นี่แน่เอาไปเลย นี่เราอยู่ในเมืองแล้วทุกคนขึ้นบันได เจ้าอาจารย์มาเลยเจ้าหมีน้อยฟึบแล้วก็กระโดด จึงโอเคหุยยูดีนี่แน่อืดอืดเป็นไงเพื่อนๆอุ้ยข้างหน้าเดี๋ยว ไปแล้ว แปลงร่างโซนหินนี่โอ้โหทะลุลงมานะครับ ลงมารถไฟฟ้าใต้ดินจึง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 ดูสิโอ้โหโหสุดๆปึ๊บแล้วก็ขึ้นนะครับอ่ะแต่รถไฟเสียนะครับเพราะว่าสัตว์ประหลาดบุกเมืองนั่นเองไม่เป็นไรต่อตอร์ปิโดมากู้โลกแล้วเออโอเค รถมารับเข้าเส้นชัยเย้